จบไปแล้วสำหรับเกมยูโรป้าลีกนัดเพลย์ออฟระหว่างบาเซโลนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างวันนี้พวกเราตัวหลักจะมาเล่าให้ฟังครับ ต้องบอกว่าก่อนเกมมีการคาดเดากันไปต่างๆนานานะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะบุกไปโดนกระทำชำเราที่คัมป์นูบ้างละจะไม่รอดกลับมาบ้างละ แต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นอย่างนั้นครับ เริ่มต้นครึ่งแรก สิบห้า นาทีโดยประมาณเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านที่ทำท่าเหมือนจะครองเกมเอาไว้ได้แต่หลังจากนั้นกลับเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตั้งลำได้แล้วก็มีจังหวะสวนกลับและก็เซตเกมขึ้นไปเขย่าขวัญเจ้าบ้านได้เป็นระลอกระลอกนะครับซึ่งวันนี้ต้องชมแท็กติกของเอริกเทนฮากเลยนะครับที่วางเฟร็ดกับเวกฮอสเป็นตัวไล่ pressing แดนกลางทำให้นักเตะของเจ้าบ้านขึ้นเกมไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นแฟรงกี้เดยองหรือฟรองค์เคซิเย่ถึงแม้รูปเกมจะออกมาเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านที่ครองเกมเหนือกว่าแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สามารถสร้างโอกาสการเข้าทำประตูได้มากเท่ากับเจ้าบ้านแต่ถึงกระนี้กระนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรกันได้จบครึ่งแรกเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ หลังจากเริ่มครึ่งหลังมาได้ประมาณห้านาทีเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านที่ได้ลูกเตะมุมแล้วเป็นทางฝั่งมาโกสอลองโซขึ้นโขกเข้าไปเป็นประตูนำของเจ้าบ้านหนึ่งประตูต่อศูนย์ และหลังจากนั้นไม่นานเพียงสองนาทีเท่านั้นเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่ปล่อยให้แฟนๆต้องรอนานเป็นทางด้านด็อกเตอร์แรชฟอร์ดได้ลูกแทงจากเฟร็ดกระชากเข้าไปยิงมุมแคบเสาแรกเป็นประตูตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่ง และหลังจากที่มีประตูเกิดขึ้นเกมก็เปิดทันทีเป็นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เซตเกมเข้าไปเป็นระลอกระลอกไม่ปล่อยให้แฟนๆรอนานทะยานขึ้นนำภายในเจ็ดนาทีหลังจากได้ประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง โดยเป็นทางฝั่งด็อกเตอร์แรชฟอร์ดคนเดิมคนดีเจ้าเก่าเจ้านี้เลี้ยงตัดเข้าไปจากลูกเตะมุมเปิดยัดฉลับกุนเด้เข้าประตูตัวเองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลิกนำสองประตูต่อหนึ่งและทางเจ้าบ้านก็เหมือนจะช็อต feel ไปชั่วขณะแต่ก็ยังมีความพยายามที่จะทวงประตูคืนมาให้ได้แต่จนแล้วจนรอดก็ยังทำไม่ได้แต่กลับกลายเป็นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะยัดประตูฝังเจ้าบ้านให้ได้โดยได้จังหวะงามๆจากมาคัสแรดฟอร์ดด็อกเตอร์คนดีคนเดิมหลุดเดี่ยวเข้าไปแต่โดนกุนเด้แซะจากด้านหลังล้มหน้ากรอบเขตโทษแต่กรรมการไม่ให้ฟาวล์ถึงขั้นเอริกเทนฮากเลือดขึ้นหน้าโวยใส่กรรมการจนรับใบเหลืองไปแต่หลังจากนั้นในนาทีที่ เจ็ดสิบหก ก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านที่ได้ประตูตีเสมออย่างสุดมันโดยราฟินญาเปิดกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปเลวานดอฟสกี้ทำท่าเหมือนจะยิงแต่กระโดดหลบหลอกทั้งวารานและ
กระโดดหลบหลอก
เด เค อาร์ บอลซุกก้นตะข่ายบาเซโลนาตีเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสองประตูต่อสองเจ้าบ้านเหมือนจะเอาให้ได้อยากชนะนัดนี้ให้ได้เพื่อที่นัดหน้าจะได้เจองานง่ายกว่านี้แต่สุดท้ายจบเกมทำอะไรเพิ่มเติมกันไม่ได้ จบเกมเสมอกันไป สองประตูต่อสองอย่างที่เรียกได้ว่าสุดมัน ต้องบอกว่าผิดคาดสำหรับแฟนปีศาจแดงที่คาดการณ์กันไว้ว่าจะโดนกลับมาจากคัมป์นูนะครับ แต่ก็ต้องชมเอริกเทนฮากที่วางแผนมาได้อย่างเนียบเฉียบขาด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางบาเซโลนาก็ไม่ต้องเป็นกังวลใจไปนะครับ เพราะว่ากฎ away goal ได้ยกเลิกไปแล้วนะฮะ แล้วทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันต่อในสัปดาห์หน้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วล่ะครับว่าทีมใดจะได้ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายต่อไประหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและบาเซโลนา วันนี้พวกเราตัวหลักก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ยังไงเราก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราทุกสัปดาห์นะครับ วันนี้พวกเราตัวหลักทิ้งท้ายเอาไว้แค่นี้ครับ